สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน TOYPLA นะครับผมและในครั้งนี้ครับอยู่กับ Gundam Kyrios นะครับ Master Grade นะครับ1:100 นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าผมจะ review Exia ไปแล้วนะครับที่เป็น Master Grade แล้วก็ Vertil นะครับแล้วก็มาตัว Kyrios นะครับผม แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะ ก็อยากจะ review ให้ครบก็คือมี Dynames อีก 1 ตัวนั่นเองนะครับ แต่ยังไงในคลิปนี้นะครับ เราก็มาดูกันที่ Kyrios กันก่อนนะครับว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ จะโอเคไหมจะขยับดีไหมนะครับ แปลงร่างเป็นยานได้จะง้องแง้งหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาให้ผมประกอบทำสีนั่นเองนะครับ แล้วก็อนุญาตให้นำมา review ได้นั่นเองให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ผมต้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ ความง่ายในการประกอบสำหรับตัวนี้นะ คือผมเคยมี High Grade นะครับ1:144 ซึ่งตัวนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่ามันก็ประกอบไม่ยากเลยนะครับ จะไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับเวลาแปลงร่างเป็นยานหรือขาหรือเท้าอะไรเงี้ยขยับมันจะค่อนข้างลำบากหน่อย แต่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย ความง่ายในการประกอบ สำหรับผมถือว่าประกอบไม่ยากนะครับ ถ้าใครที่เคยประกอบ mg มาแล้ว หรือว่าเคยมีประสบการณ์ทางด้าน rg นะครับ ตัวนี้สามารถประกอบได้สบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ ผมรู้สึกว่า อยู่ในระดับที่ต้องใช้ความอดทนแล้วกัน เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าการประกบชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย บางจุดมันจะมีค่อนข้างแบบ งงๆนิดนึงนะครับ อาจจะต้องดูดีๆนะ อย่างทุกตัวที่เป็นซีรีส์นี้นะครับ เขาจะมีเป็นแผงใสแบบนี้มาให้ ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนแผงวงจรพลังงานนะครับ ที่จะติดตรงหน้าขานะครับ ตรงแขนอะไรแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยถ้าใครที่ยังไม่เคยประกอบเลยนะครับ ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันจะติดยากอะไรแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเคยประกอบมาแล้วหรือว่า ได้ลองประกอบสักครั้งหนึ่งนะครับ มันจะง่ายเลย สำหรับผมถ้าเป็นมือใหม่ เรียกว่าใช้ความอดทนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แบบนี้แล้วกันนะครับ แต่สำหรับใครที่เคยประกอบมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ประกอบไม่ยากเลย ประกอบได้สบายๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ความง่ายในการประกอบผมขอให้4ดาวครับ มาต่อกันในข้อที่2นะครับรายละเอียดของโมเดลผมรู้สึกว่าตัวนี้รายละเอียดดีมากนะการเดินเส้นเดินลายอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ดูจากตรงขา เนี่ย ไม่ได้เป็นพื้นผิวเรียบๆนะครับ มีการเดินเส้นเดินลายมาให้แม้กระทั่งตรงเนี้ย ที่เป็นเทาๆตรงเนี้ยนะครับเขาก็มีเดินเส้นเดินลายมาให้นะครับทุกส่วนเลยทำออกมาค่อนข้างละเอียดอยู่ อ่ะตรงเนี้ยหัวยานนะครับ เนี่ยทำออกมาค่อนข้างดีรายละเอียดดีนะสำหรับผมผมว่ารายละเอียดดีมากนะครับ ช่วงอาวุธของเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยมีการเดินเส้นเดินลายมีร่องมีหลุมให้มีแบบมีรอยหยักอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้ค่อนข้าง work นะครับ แม้กระทั่งตรงนิ้วมือนะครับนิ้วมือเห็นได้ชัดเลยว่าเขาแบ่งเป็นแบบข้อๆให้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างละเอียดเลย เนี่ยสวยเลยนะสำหรับผมสวยเลยแม้กระทั่งตรงนี้เลยดีกว่าใบมีดนะครับเห็นไหม นี่ ใบมีดตัวนี้นะครับก็มีเดินลายมาให้นะ อันนี้ก็ ตัวเนี้ย ประกอบค่อนข้างละเอียดเลยตัวเนี้ยแยกส่วนมาให้ค่อนข้างดีเลยนะครับขยับได้ค่อนข้างอิสระอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของสติกเกอร์ที่มีมาให้นะ ผมรู้สึกว่า ถ้าใครที่ไม่ชอบติดสติกเกอร์แบบเนี้ย มันจะเห็นรอยขอบสติกเกอร์ใช่ไหมเวลาเราติดอ่ะ ก็แนะนำว่าหาเป็น decal น้ำดีกว่านะครับทีเดียวจบไอ้ตัวนี้ก็เก็บเอาไว้เป็นสำรองก็ได้ ในกรณีที่แบบว่า decal มันหลุดอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ decal ถ้าติดไปอ่ะนะครับมันก็จะ เหลือไว้บางส่วนอยู่แล้วที่เป็นอะไหล่ แต่บางส่วนเนี่ยที่ติดไปแล้วเนี่ยมันก็จะติดไปเลยนะเพราะว่าเขาอาจจะมีให้มาแค่นิดเดียวนะครับแต่จุดเล็กจุดน้อยเงี้ยเขามีอะไหล่มาให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับจากที่ประกอบซีรีส์นี้มานะตัวนี้รายละเอียดถือว่าโอเคเลยนะครับดีเลยนะ ใช้ได้เลยอะผมก็ชอบอยู่ตัวนี้ผมชอบเลยนะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะออกมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าด้อยกว่า MG ตัวที่ออกมาใหม่ๆเลยนะครับสำหรับในข้อนี้ครับรายละเอียดของโมเดลผมขอให้5เต็มเลยครับ มาต่อกันในข้อที่3ครับจุดขยับของโมเดลนะครับเริ่มจากหัวก่อนเลย เงยได้เยอะนะครับแต่ก้มได้นิดเดียว ชึบเนี่ยก้มได้ไม่เยอะขนาดผมยืดคอมาแล้วนะตรงเนี้ยคอเขาสามารถยืดขึ้นมาได้อีกหน่อยนะแล้วก็ก้มลง มันก้มไม่ค่อยได้เพราะว่ามันติดคางอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ คางเขายื่นออกมาเยอะไปหน่อยนะ อันนี้นี่ได้ละได้นิดนึงได้นิดนึงก็ไม่เยอะอยู่ดีเก็บคางเข้าไปมากกว่านี้นิดนึงก็จะโอเคนะครับหันซ้ายหันขวา ก็ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับปรับขึ้นลงได้ แขนครับ ยกขึ้นด้านข้าง ตรงนี้ทำออกมาค่อนข้างดี ยกเยอะนะ เยอะเลยนะ เกิน 90 องศานะครับ โอ้ทำมาค่อนข้างดีเลยนะตัวเนี้ย หมุนขึ้นครับ ชึบ ทำโหถ้าหมุนขึ้นเนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับ ทุกตัวถ้าหมุนขึ้นอย่างเงี้ยได้แน่นอน ข้อพับครับ ข้อพับโอเคนะครับ ข้อมือสามารถกดลงแบบนี้ได้ ขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้ได้ ชึบ นี่ ค่อนข้างละเอียดอยู่ นิ้วที่ขยับได้จะมีแค่นิ้วโป้งอย่างเดียวเลย นะครับ ที่เหลือเนี่ยอีก4นิ้วเนี่ยคือเปลี่ยนเลย จะมีนิ้วแบบจะมีมือแบบกำสนิทแบบนี้นะครับ1คู่นะครับ แบบกำแน่นเลยอย่างนี้ ขยับได้แค่นิ้วโป้ง แล้วก็มือแบบนี้นะครับ จับอาวุธ เห็นไหม เป็นลักษณะแบบจับอาวุธแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ กำลังจะเหนี่ยวไกปืนแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ แบมือออกมาประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 คู่ด้วยกัน ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับ คือการที่มีมือแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เวลาจับอาวุธเนี่ย มันจะจับได้ค่อนข้างแน่นกว่า นะครับ แต่ถ้าเป็นมือแบบว่าที่ขยับได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าไม่มีตัวล็อกให้อะระหว่างอาวุธกับมือเนี่ย มันจับแทบไม่อยู่นะครับ เพราะว่า มือของหุ่นอ่ะ มันไม่ได้มีเอ็นหรือว่าสามารถเกร็งได้เหมือนกับมือมนุษย์ เพราะฉะนั้นเวลาเรา จับให้มัน กำอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้มีแรงบีบไงใช่ป่ะครับ มันก็เลยจะรู้สึกว่าถ้าอาวุธมันหนักเนี่ยหลุดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ผมก็ถือว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียคนละอย่างนะครับ ต่อไปมาดูที่เอวนะครับ เอว จึ๊บ โอ้ย เอวขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่า เหมือนจะติดข้างหลังอะนะครับ หัวยานของเขาอะโยกขึ้นโยกลงได้ พอประมาณนะครับ ยกขาขึ้นด้านหน้า เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ขยับขึ้นนิดนึง ชึบ โอ้ น้อยนะสำหรับผม ไม่ถึง 90 องศา อันดับแรกเลย ติดกระโปรงหน้า 1 ติดเข่าเนี่ย อีก 1 นะครับ ขยับได้น้อยมาก ข้างหลัง โอ้โห ข้างหลังแทบไม่ไปอ่ะ เพราะว่ากระโปรงหลังเขาค่อนข้างหนานะครับ มาดูข้อพับกันบ้าง ข้อพับได้แค่นี้นะครับ 90 องศา ประมาณนี้เลยนะ กลางขา แต่กลางขาผมว่าน่าจะได้เยอะนะ ชึบ โอเคก็เกือบ180ก็ได้อยู่ กางขาถือว่าได้นะครับ ปึ๊บแล้วก็สามารถหมุนแบบนี้ได้ ข้อเท้าไอ้ข้อเท้าเนี่ยมันต้องหักได้สุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนเป็นยานได้นั่นเองนะ ทีนี้ถ้าเรา งัดขึ้นล่ะ อ่ะ ชึบ งัดขึ้นได้ประมาณนี้นะครับเยอะนะ งัดได้เยอะแต่ว่าขยับขาได้ค่อนข้างน้อยน้อยแบบน้อยจริง น้อยมากเลยนะครับ เสริมตรงนี้หน่อยตรงนี้ หัวยานนะครับโยกได้นะ ตรงเนี้ยขยับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นยานให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ สามารถขยับได้ค่อนข้างเยอะอยู่ปึ๊บดึงตรงนี้ได้นะครับ หมุนได้ ตรงนี้กางออก พับตรงนี้ได้ อ่ะ ค่อนข้างเยอะนะอิสระนะ ผมว่าก็ จัดท่าสวยๆได้เลยอะนะครับ ประมาณนี้ มีอันไหนอีกก็หมดแล้วประมาณนี้ที่ขยับได้นะครับ หมดแล้ว สำหรับในข้อนี้นะครับจุดขยับของโมเดลผมขอให้4ดาวแล้วกันครับ มาต่อกันในข้อความแข็งแรงของโมเดลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจากที่ผมลองขยับจัดท่าต่างๆนะครับ รวมถึงเปลี่ยนเป็นยานด้วยนะครับค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับดูไม่ง้องแง้งเลยแม้กระทั่งตัวเนี้ยนะครับ คือมันน่าจะดูเป็นแบบหลุดง่ายที่สุดแล้วสำหรับตัวเนี้ยนะครับแต่ว่ามันก็ แข็งแรงอยู่นะครับ คือมันก็ไม่เหมือนกับบางตัวนะที่แปลงร่างเป็นยานได้แล้วก็มีปัญหาแทบทุกซีรีส์เลยไม่ว่าจะเป็น rg mg mg Verka อะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับถ้าใครพอจะเดาได้ก็น่าจะพอเข้าใจกันอยู่นะครับตัวนั้น แต่ตัวเนี้ยนะครับขยับจัดท่าทางรวมถึงเปลี่ยนเป็นยานค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับสำหรับในข้อนี้ความแข็งแรงของโมเดลผมขอให้5เต็มเลยครับ มาต่อกันในข้อความคุ้มค่าของโมเดลสำหรับตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนี่เลยตัวของ Kyrios นะครับ1ตัวนะครับ อาวุธ 1 ชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอาวุธเหมือนกันแหละนะครับ2ชิ้นนะครับ ตัวจับอาวุธชิ้นเมื่อกี้นี้2ชิ้นนะครับ beam rifle 1กระบอกนะครับ ลำแสงของ beam saber 1คู่นะครับ มีนักบินแบบยืนนะครับ1คนแล้วก็มีด้านในที่นั่งขับอยู่อีก1คนนะครับ อันนี้เป็นที่จับปืนนะครับ1คู่ ตัวนี้นะครับเป็นใบมีดนะครับที่อยู่ด้านในนี้นะครับเอาไว้จัดท่าอีก1ชิ้นนะครับมีมือทั้งหมด4คู่นะครับอย่างที่ผมบอกไปแบบนี้นะครับ มีสติกเกอร์มาให้นะครับ1แผ่น มีสติกเกอร์แบบเงาแบบสะท้อนแสงอย่างเงี้ย1แผ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้อันนี้มันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับก็นับรวมเป็นตัวของเขาไปเลยละกันเนาะ ก็นี่คือทั้งหมดที่เราได้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นยานได้นะครับรายละเอียดดีนะครับแข็งแรงถือว่าเยี่ยมเลยนะครับประกอบก็ไม่ได้ยากมาก ตัวเนี้ยนะครับทั้งหมดที่เห็นราคาจะอยู่ประมาณ 1,600 ถึง 1,700 นะครับถ้าใครหาได้ถูกกว่านี้ถือว่า work เลยนะครับรีบคว้าไว้เลยถ้าใครชอบนะสำหรับผมนะครับตัวนี้นะครับความคุ้มค่าของโมเดลเนี่ยผมขอให้5เต็มเลยครับ
Let's go. Go.
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้ส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้คลิปทอยพารวมถึงคลิปอื่นๆนะครับ อันนี้ต้องฝากไว้เลยนะครับย้ำทุกคลิปเลยนะครับฝากกด Subscribe นะครับอันนี้กดกันเยอะๆหน่อยนะครับจิ้มให้ผมหน่อยนะครับดูแล้วก็จิ้มให้ผมนิดนึงนะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับผมทั้งหมดนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ และในครั้งหน้านะครับจะมีตัวไหนมาป้ายยาให้ชมกันอีกนะครับก็ต้องฝากติดตามเอาไว้ด้วยในคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ